ไอ้นี่ปืนอะไรวะ
ไอ้พงข้างหน้ามึงมี โอ้โหเจ็บ ล่วงเอ้ยกูได้ยินเสียงเท้าพงกูได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
แล้ว เหี้ยแบบ มันไม่ได้ตึงเหี้ย
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ทำได้อยู่มั้ง
ล่วงหนึ่ง เฮ้ย นี่ไงล็อกหัวคมๆไหม
เท่จ้าเท่
<laughs>
โอ้ยเสียงว่ะดุดันว่ะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ไอ้พงเดี๋ยวกูพาเหินลุงพลวัดเต่างอย
ดุดัน แต่แบบตลกหยอก
เหินลุงพลวัดเต่างอย
ใครยิงวะ
ข้างบนไง
หน้าข้างหน้ากู
ล่วงแล้วมันล่วงแล้ว เฮียสไนโคตรแรง
ข้างหน้า มันวิ่งวะข้างหน้ากูตามมา
กูเห็นละ
มึงตามกูมาไหมเนี่ยอยู่ไหนวะ
เห็นดูอยู่ตามอยู่เนี่ยไอ้พงมันไปอีกตึกหนึ่งพร้อมแล้วเนี่ย เจ็บเจ็บ ล่วงไอ้เฮียแตกไปดิ คนไง
เออแล้วมึงยืนยิงกันกูอะไรวะโอ้
ไอ้เฮียนี่มันจะดุดันไม่เกรงใจใคร